ได้เวลาก็มาพบกัน ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตร
คุณผู้ชมคะวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนองุ่นไร่ฟ้าประทานฟาร์มอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะเรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับผู้ที่ดูแลนะคะไร่องุ่นซึ่งท่านนะคะก็ถือว่าเป็นผู้จัดการไร่ฟ้าประทานซึ่งก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกองุ่นโดยเฉพาะค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงดอนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณลุงคะองุ่นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
แบล็คโอปอฮะ
ค่ะ
ครับแบล็คโอปอ
พันธุ์นี้มันแตกต่างจากพันธุ์อื่นๆยังไงบ้าง
คือมันจะไอ ก็สีดำไม่ไม่ใช่พันธุ์ขาวนะฮะนี่
อืม
แล้วก็รสชาติมันจะ หวานนะและกรอบ
ค่ะ
ทานได้อายุนี้กรอบ
ค่ะ
เฉพาะวังน้ำเขียวนี่เหมาะที่จะปลูก พันธุ์แบล็คโอปอครับ
ค่ะ จริงๆในไร่ฟ้าประทานฟาร์มไม่ใช่มีแต่พันธุ์แบล็คโอปอลอย่างเดียว
ครับมีหลายพันธุ์ครับ
ยังมีพันธุ์อื่นๆเริ่มแรกเลยในสภาพพื้นดินตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรคะ
เป็นปลูกปลูกไอ้ข้าวโพดมาก่อนนะฮะอันนี้ก็ดินมันก็สภาพเสื่อมโทรม
อืม
เราก็ ใช้กรดซิลิคอนเนี่ยมาไอ้บำรุงปรับปรุงดินก่อนที่จะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะปลูก
ปัญหาอุปสรรคสำหรับการปลูกองุ่นมีอะไรบ้างคะคุณลุง
ไอ้ มันก็ที่ เกี่ยวกับต้องดูแลโรค
อืม
แล้วก็พวกแมลงนี่นะ
ค่ะ
ถ้ามันก็ถ้าสมมติว่าหน้าร้อนนี่ก็คือเพลี้ยไฟ
ค่ะ
เราต้องระวังตัวนี้ถ้าหน้าฝนหน้า หน้าฝนนี่ก็คือราน้ำค้างพวกไอ้แอนเทคโนสเนี่ย
อืม ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของการดูแล การปลูกองุ่นเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงตั้งแต่เริ่มปรับปรุงสภาพดินอย่างคุณลุงบอกเมื่อสักครู่ว่าปรับเปลี่ยนพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วก็เราก็ เอา ซิลิคอนรองพื้นซะก่อนแล้วก็
อืม
ขุดปลูก
ค่ะ
เมื่อปลูกครั้งแรกก็ ใช้ ผสมปุ๋ยเคมีนิดหน่อย เพื่อที่จะให้เร่งรากให้มัน แข็งแข็งแรงเร็วฮะพอไอเราปลูกเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำมันก็ทิ้งไว้สักสองสามวัน
ค่ะ
สามวันสี่วันนี้ก็ เริ่มเอากรดซิลิคอนเนี่ยแหละค่อยโรยแต่อย่าให้ให้โรยใกล้ต้นมันโรยสักห่างจากต้นมันสักคืบนึง
อืม ค่ะ
เมื่อสิบ วันหรือยี่สิบวันผ่านไปแล้วคือรากมันเดินแล้วตามันเริ่มแตก ตาไอ้องุ่นที่พันธุ์ที่เราจะเอานี่มันเริ่มแตก เราก็บำรุงด้วยซิลิคอนบวกปุ๋ยเคมี สูตรเสมอผสมสักหน่อย เมื่อ เดือนที่สอง หลังจากหกสิบวันผ่านไปเนี่ย เราก็เอาไม้มาปัก ไม้มาปัก เพื่อที่จะให้ ไอ้กิ่งกิ่งตา ตาแท้เนี่ยมันขึ้น ขึ้นตามไม้เราก็ผูกเชือกขึ้นไปเรื่อย จนกระทั่งถึงลวด อันนี้เมื่อผ่านไป สัก ห้าเดือน ห้าหกเดือนนี่ รู้สึกว่ากิ่งองุ่นมันก็เริ่มเริ่มเข้าสีแล้วกิ่งที่มันแตกออกเนี่ย เริ่มเข้าสีเป็นสีน้ำตาล ก่อนจะเข้าสีนี้เราก็ เราจะเปลี่ยนสูตร แปดยี่สี่ยี่สี่ โดยผสมกรดซิลิคอนเข้าไปด้วย เพื่อที่ให้มันสะสมอาหารในในกิ่งมันเต็มที่ เพราะว่ากรดซิลิคอนนี้มัน มันมันทำให้ องุ่นมันมันกิ่งมันเข้าสีเร็วมาก เมื่อเข้าสีแล้วเป็นเป็นไอเดือนที่ แปด เราก็ดูที่กิ่งมัน กิ่งมันไอเข้าสีไปมาก ไปไปยาวแล้วเราก็เปลี่ยนสูตร องุ่นเป็นสิบสาม สาม ยี่สิบเอ็ดเราต้องผสมกรดซิลิคอนเข้าไปด้วยเพื่อที่จะให้ต้นมันแข็งแรง เพราะกรดตัวนี้ทำให้องุ่นมันแข็งแรงไอช่อ องุ่นเนี่ยมัน จะได้สมบูรณ์จะได้มี ไอ มีลูกไม่ไม่ มันจะไม่หล่นนะ ไปไปจนกระทั่งถึง เก้าสิบ เก้าสิบถึงร้อยวัน อันนี้เราจะสะสมน้ำตาลสุดท้ายครั้งสุดท้าย โดยใช้ปุ๋ยสูตรศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ผสมกับกรดซิลิคอนเป็นครั้งสุดท้าย คือได้อายุได้ร้อยสิบวันนี้ องุ่นจะกรอบ โดยอาศัยกรดซิลิคอนนี้ทำให้องุ่นกรอบด้วย แล้วก็หวาน ก็ถึงเวลาที่เราจะตัด ตัดองุ่นขายได้
ตั้งแต่ปลูกไปจนถึงที่เราจะสามารถตัดองุ่นได้เนี่ยเขาอายุการเจริญเติบโตกี่ปีคะคุณลุง
จนกระตัดนี่เหรอ
ค่ะ
ใช้เวลาสิบสองอืม สิบสองเดือนไงตั้งแต่ปลูกเนี่ยหนึ่งปีฮะสิบสองเดือน
หนึ่งปี ค่ะ ค่ะ ทำไมคุณลุงถึงเลือกใช้ตัวกรดซิลิคอนมาช่วยดูแลเรื่องของการปลูกองุ่นคะ
ผมคิดว่ามัน รู้สึกว่าต้นองุ่นมันแข็งแรงไงมันไม่ค่อยจะมีโรคนะ
อืม
ไอ้กรดตัวนี้ ตามที่ ดูดูในนั้นได้ก็มาทดลอง
ค่ะ
ทดลองหลายแปลงแล้วละหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ทดลอง โดยเฉพาะไม่ไม่ได้ผสมอย่างอื่นก็มี
อืมค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
บางแปลงนี้ดีครับ มันต้นแข็งแรงแล้วก็ใบมัน เขียว และไอ้โรคก็ไม่ค่อยมี
อืม
นี่โรคไม่ค่อยมี
ค่ะ เข้าไปช่วยเสริมภูมิต้านทานแล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรง
ครับ ครับแล้วก็ก้านเกินนี่ก็แข็งแรงดี
อืม
แล้วก็เข้าสีกิ่งนี่จะเข้าสี
ค่ะ ค่ะ
เร็ว
อืม
ถ้าเข้าสีเร็วนี่ก็แปลว่ากิ่งสมบูรณ์โอกาสที่มีดต่อไปจะดก
ค่ะ
ถ้าว่ามันไม่เข้าสีนี่มันไม่มีลูก
อืม
อันนี้ถ้าเราไปปลูกเทียบกันกับที่เพื่อนเพื่อนกันปลูกนี่แตกต่างกันรู้สึกว่าที่เขาไม่ได้ใส่นะฮะ
ค่ะ
มันไม่หวานนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปรู้สึกว่ามันหวาน
อืม
หวาน
ค่ะ
ถึงสิบถึงยี่สิบสองบิกที่เคยเคยวัดได้ที่นี่ครับ
ค่ะ สร้างความแข็งแรงให้กับการปลูกต้นองุ่นแล้วเขายังช่วยในเรื่องค่าความหวานด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็ป้องกันโรค
ค่ะ
ก็ได้ดี
ค่ะ
คือใช้เคมีน้อยนะฮะ
อืม ก็จะทำให้เกษตรกรตรงนี้ประหยัดต้นทุนในเรื่องของการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตหรือว่าปุ๋ยหรือว่ายาที่จะต้องมากำจัดศัตรูพืชต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คุณลุงคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้คุณลุงนะคะได้ฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรถึงเรื่องของการเลือกใช้ปุ๋ยหรือว่าปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมสำหรับการปลูกองุ่นค่ะ
คือไอ้ผมอยากจะให้พวกชาวสวนองุ่นด้วยกันนะฮะใช้หันลองทดสอบใช้ไอ้กรดซิลิคอนรู้สึกว่าทำให้ดินมันดีขึ้นครับแล้วก็ต้นองุ่นแข็งแรง
อืม
ทำให้องุ่นกรอบด้วยแล้วก็หวาน
ก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรที่สนใจในเรื่องของการปลูกองุ่นก็สามารถที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะสำหรับการปลูกองุ่นค่ะวันนี้ทางรายการนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณลุงดอนมากๆเลยที่ให้โอกาสรายการของเรานะคะได้มาติดตามสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำสวนองุ่นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บริษัท Fooktien Group จำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วง ไม่ต้องห่วง การปลูกพืชไร่ทุกๆ ชนิด เช่นข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ ใช้หมอพืชผัก พืชไร่ชนิดน้ำ ไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี สอง สูตรให้เลือกใช้ สูตร หนึ่ง ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร สอง ใช้เร่งลูก เร่งหัว ป้องกันโรค หนึ่ง ลิตร สามารถใช้ได้ถึง สิบ ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผัก พืชไร่ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัท Fooktien Group จำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซียทำนาปลูกข้าวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร แปด เจ็ด ห้า บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัท Fooktien Group จำกัด โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามสิบ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งรวงป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำ ควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมากใช้แล้วข้าวไม่ล้มเมล็ดแกร่งน้ำหนักดีผลผลิตเพิ่ม หนึ่งถึงสอง เท่าตัวเกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็วสูตรสองแก้ปัญหาผลร่วงผลลีบหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดียังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอเพิ่มผลผลิตปาล์มจากสามตันเป็นแปดตันต่อไร่ต่อปีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตสูตรสองใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุสามสิบห้าปียังกรีดได้ดีมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทนหมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวสามารถผลิตอ้อยได้ถึงสามสิบตันต่อหนึ่งไร่แถม ซี ซี เอส เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งหัวและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวปลูกเพียงหกเดือนก็ขุดมันขายได้เลยแป้งเยอะ สิบห้า เดือนสามารถปลูกมันได้สองครั้งเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบสูตรสองใช้เร่งดอกเร่งผลป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรทั่วลาพึ่งพาสมใจ